สมหมายสอสมหมายสอสมหมายศึกสอสมหมาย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 ศึกสอ สมหมาย ชื่อนี้ดังกระชอนเกรียงไกรศึกสอสมหมายในยุทธจักรนัก
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็พี่น้องแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เวลาของทุกท่านมาถึงแล้วครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยศึกมวยไทยพลังใหม่ในวันนี้กันนะครับ พุธที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับต่อเนื่องความมันจากวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ท่านผู้ชมและก็พี่น้องแฟนมวยสามารถติดตามความมันความเร้าใจได้ที่นี่ครับ เจ เค เอ็น ช่องสิบแปดนะครับแล้วก็อีกสองช่องทางบนแพลตฟอร์มของออนไลน์ครับแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของกลุ่มพลังใหม่ครับ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับเวลาสวยๆกับคู่มวยเข้มข้นแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับ ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยคุณสมัยสกุลเมตตาครับแล้วก็ทีมงานของกลุ่มพลังใหม่ครับแล้วก็จัดการแข่งขันโดยคุณวิชาญจันทรวิสูตรหรือว่าโปรโมเตอร์แม็กจันดีครับสี่คู่ของการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับการันตีครับตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะคู่เอกคู่ไฮไลท์ของมวยไทยพลังใหม่ในวันนี้นะครับ ไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่าแลกเดือดกันมาเลยครับชกกันมาแบบสนุกดุเดือดในรูปแบบของมวยไทยสามยกนะครับ ที่นี่นะครับราชดำเนินแห่งนี้ครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส หรือว่าราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับนาวาเอกนี่ได้สองนับก่อนนะครับแล้วกลับมาแพ้น็อกวันนี้เจอกันใหม่อีกทีครับนาวาเอกสอสมหมายกับทางด้านของวัชรพลสิงห์บาวินครับสู้กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ แล้วก็คู่รองของทุกท่านในวันนี้ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับคลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าซูเปอร์แบ็กสอสอต้อยแปดริ้วนะครับ กับทางด้านของเพชรภูผาเอกปูยีนครับคู่นี้สู้กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ แล้วก็คู่ที่สองครับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีจากขยี้กับทางด้านของไกรทองดาบชิดนครบาลนะครับคู่นี้คาใจกันมาจากไฟที่ผ่านมาสู้กันที่พิกัดหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับแล้วก็เปิดหัวความมันคู่แรกในวันนี้ครับดาวรุ่งดาวโรจน์อนาคตดังอนาคตดีอนาคตไกลในสังกัดของกลุ่มพลังใหม่ครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับ ดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับมงคลเพชรสอมงคลการช่าง
ชื่อนี้ดังกระชอนเกรียงไกรศึกสอสมหมายในยุทธจักร
นั่นแหละครับรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินนะครับรายนี้มวยซ้ายนะครับส่วนคู่ชกของเขาดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับฟีโน่ชอเกตวีนา
สู้กันแบบลูกผู้ชาย
บนเวทีนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการจิระศิลป์ศิระรัศกุลครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับปารเมศตึกดีครับณรินทร์ผ่องหิรัญและก็ชยุทธคำนเรศตอนนี้ทุกอย่างบนเวทีพร้อมแล้วครับเชิญติดตามรับชมความมันความเร้าใจของมวยไทยพลังใหม่ในวันนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกวันพุธศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ โดยคุณสมัยสุนเมตตานะครับว่าใจพร้อมด้วยโปรโมเตอร์คุณวิชาญจันทรวิสุทธิ์แล้วก็คุณกรธนพลวิไลเลิศนะครับรางวัลก่อนชกสำหรับนักมวยคู่นี้นะครับ เฟนเน่คอลลาเจนโดยบริษัทเฟนเน่จำกัด ศูนย์ หก สี่ สอง หก เก้า สี่ หก เก้า ห้า ให้การสนับสนุนนะครับก็ไปติดตาม เกมการแข่งขันกันได้เลยนะครับสำหรับคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่ายิ่งจัดยิ่งดียิ่งจัดยิ่งได้ลุ้นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้คุณสมัยสุเมตตานะครับจัดให้แฟนๆได้ชมมวยไทยห้ายกกันครับ ไปดูประวัติกันเลยครับ
สวัสดีครับแฟนๆครับ มงคลเพชรสอมงคลการช่างครับจากกฤษยะหลอบนะครับ เจ้าจิมมี่ครับสิบเจ็ดปีร้อยเจ็ดสิบห้า ฟิตซ้อมอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีครับ ซ้ายผู้รับเหมาก็ว่าอย่างนั้นครับเดี๋ยวดูครับ มงคลหล่อเครื่องครับเป็นหัวหน้าคณะเทรนเนอร์ก็คือเพชร สุวิทย์ ผู้ต่อกรครับทางด้านของฟีโน่ชอเกตวีนาครับ วัยสิบหกปีร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลูกศิษย์ของอาจารย์ชเวงศักดิ์อักษรชูครับหรือว่าในนามนักมวยไทยก็คือเด่นชัยน้อยเกียรตินิยมครับ นี่ดีกรีมวยหนึ่งเหรียญทองกีฬามหาลัยครั้งที่สิบหกนั่นแหละครับ จบจากมอปัตตานีครับเสียเล็กให้การสนับสนุนครับโสภาเรืองศรีครับนี่คือทีมของฟีโน่ครับคุณเป๊กกี้ครับ
ติดตามชมนะครับโดยดูฟอร์มกันเลยนะครับสำหรับคู่แรก ฝ่ายแดงครับมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับก็มีแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยนะครับที่ลุมพินีในมวยรอบพิทักษ์ธรรม แล้วก็มาชนะน็อกเด่นพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับด้วยศอกในยกที่สี่ล่าสุดนะครับแพ้เทคเก้นน็อกเอาท์ยกสาม เจริญทองศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับมาพลาดโดนศอกขณะที่มุมน้ำเงินนะครับฟีโน่ชอเกตวินานะครับก็มีชนะน็อกพยัคฆ์เล็ก เหลียงประเสริฐที่เวทีลุมพินี ชนะคะแนนยอดโอทีเกียรติเทวฤทธิ์ราชดำเนินแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะคะแนนสั่งปราบทอไกเนตรนะครับที่เวทีราชดำเนินครับมากลางยกสี่นี่เป็นรองเยอะเลยทีเดียวมาได้ลูกฟันศอก พลิกล็อกนะครับ
สวัสดีครับ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับคู่แรก มงคลเพชรสอนมงคลการช่างนะครับกับฟีโน่ชอเกตวีนานะครับ คู่นี้รูปร่างฝ่ายแดงจะสูงกว่านะครับกรรมการ เบรกเกมนิดนึงนะครับ ใช้เวลาคิดนานไปหน่อย สับหาแล้วครับ กรรมการสับด้วยขวากรรมการออกด้วยซ้ายครับหมัดขวาตามมาทันทีครับฟีโน่บวกด้วยซ้ายครับอืมนี่นะครับ แหมเตือนแล้ว มีผลเลยครับ เริ่มออกอาวุธกันชัดเจนมากขึ้น ไม่เต้นแล้วครับ นี่คือศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ช่วงนี้กำลังโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงเลยนะครับ
เขาเรียกว่า Talk of the Town ครับพิเชษ
ครับ
ไปไหนใครก็พูดถึงครับสอสมหมายสอสมหมาย ยุคใหม่รุ่นใหม่ครับเจนใหม่ๆครับสนุกสนานครับ ว่ากันไปตามอาวุธเลยครับ อ้าวครับแลกคนละแข้งแม่มีอาวุธแล้วนะครับยกแรก กรรมการก็สนุกไปด้วยครับจิรศิลป์ ซ้ายกับขวาดูจะลอยกว่านิดนึงครับกางเกงสีแดง มงคลเพชรฟีโน่ทีมขวาเลยครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์ชเวง วันนี้ดูบรรยากาศคึกคักนะครับ ชาวต่างชาติหนาตาทีเดียวครับพักสักครู่ครับ
หน่ายอาหารสดสินค้าหลากหลายให้เลือกสรรถูกสุขอนามัยต้องตลาดสดสอสมหมายนิคมอุตสาหกรรมสุรานารีตำบล
เจ เค เอ็น สิบแปด ขอเชิญติดตามรับชมการแข่งขันชกมวยไทยทุกวันจันทร์ศึกมวยไทยพันธมิตรถ่ายทอดสดจากสนามมวยทูปะเตมีกองทัพอากาศ ทุกวันพุธศึกมวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน แขวนหมัดมวยห้ามพลาดที่นี่ เจ เค เอ็น สิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ติดตามชมกันต่อนะครับ ในช่วงของพักยกที่หนึ่งกำลังจะขึ้นยกที่สองนะครับคิดถึงอุปกรณ์มวยต้องทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการค่ายมวยทั่วประเทศเลือกใช้อุปกรณ์การซ้อมมวยของทวินสเปเชียลนะครับเก๊กคู จี เค ยี่สิบสี่ครับยาบำรุงร่างกายมีจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับบริษัทเซฟฟาร์มจำกัดตาดาวเขียวที่สุดแห่งคุณภาพเฟเฟ่ผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าสูตรใหม่ทั้งเผาไหม้และดูดซึมนะครับโดยบริษัทเฟฟฟาร์มจำกัด ร้านเดอะบักเก็ตปากช่องโคราชนะครับโดยเท่าแก่เงาะบางกะปิสำรองโต๊ะที่นั่งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หกเจ็ด นะครับพร้อมด้วย ทางด้านของร้านกาแฟสอคาเฟอีนลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เอส จี หกหนึ่งหกหนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดูมวยทีวีคลิกเข้าไปชมมวยไลฟ์สดทุกวันจันทร์ศึกมวยไทยพันธมิตรเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศและศึกมวยไทยพลังใหม่ทุกวันพุธที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี หน้าจอ เจ เค สิบแปด นะครับ เรามีนัดกันสองวันครับตามที่ทราบทราบกันกับทีมงานสสมหมายครับ วันนี้ข้ามวิกมาอยู่ที่บรรยากาศอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ ศึกคนรักมวยภูธรครับเก้ามิถุนายนชมฟรีครับที่วัดศรีสกลครับ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับนายอำเภอสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์นะครับกำนันประสิทธิ์ พิเรนสรมนะครับนายกพิชัยเผยสิริชายสุโขทัยพัชรินมีจันทร์บางแสนต่อโคจสารวังจันทร์ครับการันตีความมันนะครับชมฟรีเริ่มสิบแปดนาฬิกาอ่ะไปบนเวทีต่อคุณเป๊กกี้
ยกที่สองครับมาตอนนี้มงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับ
ครับ
มาวางเตรียมวางแข้งซ้ายนะครับนี่ครับดักด้วยซ้ายเนียนๆครับเตะเข้าไปเต็มแข้ง ขณะที่ฟีโน่นะครับ หลังจากที่ พลิกชนะน็อกที่เวทีแห่งนี้นะครับก็ ไปต่อยมวยเยาวชน กีฬาแห่งชาติมานะครับได้เหรียญทองนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เอาละครับมาหยุดไปสี่เดือนนะครับฟีโน่มาวันนี้ตัวเล็กครับรูปร่างเสียเปรียบ แต่ว่าชั้นเชิงดีครับมายังไม่แพ้ใครครับสี่นัดชนะรวดเลยทีเดียว
ถือว่าฟอร์มนั้นกำลังสดทีเดียวนะครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์ชเวงครับชอเกตวีนา ชั่วโมงนี้มีนักมวยหลายๆคนครับหนุ่มสุรินทร์นี่ครับจอมโหด ส่วนฝ่ายแดงครับมงคลเพชรสามมงคลการช่างประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย รูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับ แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้ ร้อยสิบสองนะครับซ้ายมาแล้วครับแม่ข้างหลังนี่เชียร์กันสนุกเลยนะครับ นักมวยออกอาวุธต่างชาติเชียร์กันสนุกไปด้วยครับ กรรมการสับอีกครั้งแข้งขวามาอีกทีหนึ่งฟีโน่ มาแบบต่อเนื่องครับ ขยับ ซ้ายยังไม่ขึ้นครับมงคลเพชร รออยู่นิดนึงครับผ่านไปครึ่งยก กรรมการเร่งเร่งครับแข้งแข้งขวามาอีกทีนึงอ่ะซับมาเอาละครับ ขวากับซ้าย
อ่ะแลกกันสนุกแล้วครับอ้าวครับ ทีต่อทีครับทีต่อทีแล้วนะครับเครื่องติดเร็วอ้าวครับ แม่พอมีเสียงเชียร์มันก็สนุกครับทุกชนิดกีฬาแล้วครับ อยู่ขอบสังเวียนนี่อรรถรสมันได้อารมณ์ครับแบบนี้ครับ อ่าด้านหลังบอกยาวไปยาวไปยาวไปหมายถึงซ้ายยาวๆครับ น้ำเงินขวาก็สวนมาครับลูกศิษย์ของอาจารย์ชเวง ช่วงท้ายๆปลายยกที่สองครับอีกสี่สิบวินาทีคุณเมื่อกี้
มาเชียร์เหมือนบ้านผมเลยนะครับ <laughs> ซ้ายยาวซ้ายยาวนะครับมา มาแบบเต็มรูปแบบนะครับแข้งซ้ายของมงคลเพชร ดูครับฟีโน่ จังหวะ ฝีมือนะครับครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับนี่ แชมป์เหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นนะครับกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์ หมัดแรงศอกคมนะครับ ดูครับต่อยหมัดระวัง มาขวางหน้านะครับจังหวะดันเข้าไปครับ ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วง มาช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แฟนๆติดตามชมอยู่นะครับแข้งซ้ายจัดยังไงก็ได้เสียนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่ หมดยกที่สองครับ
ขอเชิญชมศึกมวยไทยพันธมิตรสดตรงจากสนามมวยกองทัพอากาศทูปเตมี เอ เค เอ็น สิบแปด ถ่ายทอดสดทุกวันจันทร์เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับนี่คือรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับโดยคุณสมัยสกุลเมตตานะครับบอสใหญ่กลุ่มพลังใหม่พร้อมด้วยคุณวิชาญจันทรวิสุทธิ์ครับก็ทางด้านของฝ่ายแดงครับมีอัดฉีดสามกำปั้นแล้วนะครับคุณนกครับ
อ่ะ สีสันครับโอ้โหตีนซ้ายแข้งซ้าย ขวายอมที่ไหนครับดูครับนี่ครับ แต่ว่าเตะไปแล้วต้องเข้าลำตัวครับเตะแบบนี้นี่แม่ได้แต่ความรุนแรงครับ นี่ครับแลกกันไปติดแข้งติดบังติดกาดดึงครับสวนเปรี้ยงแม่ไม่โดนครับลูกนี้ โอ้เข้มข้นทีเดียวครับคู่แรกเปิดหัวดีแล้วครับคุณพิเชษครับ
ตลาดหุ้นเริ่มเปิดแล้วนะครับ มงคลเพชรสอมงคลการช่าง อาจจะดูเป็นรองครับในสายตาแฟนมวยครับแต่ว่า จังหวะแข้งซ้ายเริ่มทำงานส่วนคนนี้ครับฟอร์มสด ฟีโน่ชอเกตวีนาครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้เชื่อว่าแฟนๆไม่ผิดหวังครับคุณเปกกี้
ครับขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับที่พักสุดหรูสุดอลังการราคาเป็นกันเองมาตรฐานมีระดับห้าดาวต้องโรงแรมลากูน่าแกนแอนด์สปาจังหวัดสงขลานะครับติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ไรโน่นะครับเบอร์ไวเว็บไรโน่ช็อปเสื้อยืดขายปลีกขายส่งราคามิตรภาพนะครับพร้อมรับผลิตชุดกีฬาชุดทีมฟุตบอลชุดวอร์มยูนิฟอร์มเสื้อโปโลพนักงานบริษัท at ไรโน่ช็อปนะครับสามจำสามคำจำให้แม่นนะครับไรโน่ช็อปครับ
อ่ะขอบคุณไรโนช็อปครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับขอบคุณ เอฟ ซี หน้าจอ เจ เค เอ็น สิบแปดเสิร์ฟกันต่อครับความมันแบบนี้อ้าวแล้วครับ แม่กองเชียร์ของทีมงานของสมงคลการช่าง มงคลเพชรอยู่หลังผู้บรรยายแล้วครับ โอ้โหสนุกเลยครับคู่แรกแต่งตัวตีได้ตีครับตีเจ็บแล้วจะปล่อยให้ตีตีเจ็บแล้วจะปล่อยให้ตีอ่ะตีไม่เจ็บแยกครับคุณพิเชษ
ออกมาเล่นนอกใหม่ครับ ขยับขวาแย่ไว้โดนขวาก่อน ทิ้งกันนะครับ แข้งซ้ายแดงขวาน้ำเงินครับ คืนด้วยขวาครับ ถีบซ้ายยันไว้ นี่นี่ครับบังบังดีครับบังดีครับซ้ายดีครับดันแทงเอาละดูไหนดูในศอกมาเข่ามา อืมเนี่ยแข้งไม้หนึ่งทีครับ มาเต็มสูตรครับมาเต็มสูตร ลักโอ้ยลูกนี้ฟีโน่ไอแบบไอแบบเก็บเสียงเลยครับ
มาจังหวะบังแล้วโต้ด้วยแข้งขวานะครับอ้าวนี่ครับซ้าย ซ้ายสาดออกไปครับซ้ายยาวมาตอนนี้กองเชียร์ครับมากองเชียร์นี่มาจากนี่ครับมาจากถิ่นอีสานอีสานเหนือเลยมามาจากกาฬสินธุ์นครพนมหนองคายเอาลุยครับ บุกเข้าไปมงคลเพชรสองมงคลการช่างบังบังไงอยู่โหยซ้ายมาเตะเตะแบบดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
โอ้โหมันเลยครับคู่นี้เอาครับ ไม่ใช่แข้งอย่างเดียวครับมีหมัดมีศอกตอกเข้าไปด้วยหลุดโดดแม่ หลบ แข้งได้ทั้งคู่ครับ โอ้โหกะเอาสลบเลยครับคุณพิเชษ
เอาแข้งซ้ายมาฟีโน่บอกมาสิอัพมา เกมเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แข้งซ้ายแรงซ้ายหนักขวาแรงเหมือนกันซ้ายคืน ฟีโน่ขวาไปปลายเท้านิดนึง ขวาหนึ่งทีติดการ์ด มงคลเพชรลากแข้งซ้ายโอ้โหลูกนี้โอ้โห โดนตรงไหนครับโดนทอดแขนนะครับ โอ้โห ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อครับเกมจะจบลงแบบนี้นะครับ
มาจบแบบผิดคาดนะครับมาจังหวะแข้งของมงคลเพชรนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับ มา มวยจากสกลนครนะครับ มาซ้ายทีมงานมงคลเพชรสอมงคลกันช่างหรือแจ็คกี้ยิม อ่า ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับอ่าชนะน็อกยกที่สามครับเดี๋ยวเราชมภาพช้าๆกันเลยครับ
แม่โดนเตะสะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับขนาดยกบังยกบังยกบังครับดูนะครับ ลูกสะสมทรัพย์ครับไปนี่ครับยัดเข้าไปโอ้โหเตะช้อนขึ้นไปนะครับนี่ครับเตะช้อนข้อแขนขึ้นไปครับคุณพิเชษครับ
คือชะงักไปชั่วครู่หนึ่งนะครับโดนซ้ายก่อนครับแล้วยังขวาคืนได้นะแต่พอจังหวะคืนปั๊บหูมันจุกเสียดจืดขึ้นมาทันทีครับ
นี่ครับ
เลยทิ้งตัวครับนี่ครับเดี๋ยวดูครับโดนซ้ายนี่แหละครับดอกนี้ครับแล้วก็พอขวาคืนโอ้โหเพิ่งจะมารู้จักเจ็บตอนนี้ครับ เพิ่งจะมาเจ็บทีหลังครับอ่ะดูอีกช็อตหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับเตะย้อนช้อนขึ้นไปนะครับ ก็โดนมาก่อนหน้านั้นด้วยแหละครับยกหนึ่งยกสองนี่สะสมมาเรื่อยๆครับ แขนด้านขวาครับ ชนะทีเกียวยกสามครับอ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวคู่หน้ากลับมาลุ้นกันต่อครับ
เจ เค เอ็น สิบแปด ขอเชิญติดตามรับชมการแข่งขันชกมวยไทยทุกวันจันทร์ศึกมวยไทยพันธมิตรถ่ายทอดสดจากสนามมวยทูปะเตมีกองทัพอากาศ ทุกวันพุธศึกมวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน แขวนหมัดมวยห้ามพลาดที่นี่ เจ เค เอ็น สิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
หนังศีรษะแข็งแรงไร้สิ่งตกค้าง จะแดดแรงแค่ไหนเคลลี่ก็ไม่กลัวผมเสีย ผมแข็งแรงไม่มีปัญหาหลุดร่วงอีกต่อไป ขอโทษนะ ร่างกายผมแข็งแรงส่วนเส้นผมนั่นเหรอก็แข็งแรง
ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติผสมน้ำมันจากเมล็ดกัญชงทรีฮาโรสสารสกัดไบโอแรนแฮร์สารสกัดจากสาหร่ายสารสกัดจากโสมและสารสกัดจากว่านหางจระเข้ออร์แกนิก
Hair Now ไม่ใช้ตอนนี้จะใช้ตอนไหน
ผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแอนจักรพงศ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ เจ เค เอ็น High Shopping
ขอเชิญติดตามรับชมศึกมวยไทยพันธมิตรทุกวันจันทร์สดตรงจากสนามกองทัพอากาศทูปเตมีและศึกมวยไทยพลังใหม่สดตรงจากสนามมวยราชดำเนินโดยประธานกลุ่มพลังใหม่ถ่ายทอดสดทาง YouTube กลุ่มพลังใหม่และเพจ Facebook กลุ่มพลังใหม่เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และท่านจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทย
เอาละครับเปิดหัวคู่แรกครับมาซ้ายยาวๆนะครับมาทีมงานข้างหลังนะครับมากองเชียร์นี่ทางด้านของมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับยินดีด้วยนะครับก็ชนะชิคเก้นน็อกเอาท์ในยกที่สามนะครับ ก็ สำหรับ มวยคู่ที่สองนะครับรางวัลก่อนชก สำหรับมวยคู่นี้นะครับเฟนเน่คอลลาเจนโดยบริษัทเฟนเน่จำกัดศูนย์ หก สี่ สอง หก เก้า สี่ หก เก้า ห้าให้การสนับสนุนนะครับไปติดตามรายละเอียดประวัตินักมวยทั้งคู่ได้เลยครับ
อ่ะไปกันต่อครับแฟนๆครับ คู่แรกน็อกยกสามคู่นี้จะเป็นอย่างไรติดตามครับยอดสนั่น สอโชคศักดิ์ศรีนะครับอภิรักษ์ กุนอกครับเจ้าออฟครับยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าวัยสิบเจ็ดปีครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เด็กจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับหัวหน้าคณะก็คืออ่อนศรีถวยหานะครับ สิงห์สิริครับเป็นเทรนเนอร์ห้าสิบชนะสี่สิบห้าครับ ไหว้ครูเสร็จไปเรียบร้อยแล้วมุมน้ำเงินกำลังไหว้ครูอยู่นะครับไกลทองดาบชินนครบาลครับ ปุรเชษฐ์ ศูนย์ศูนย์กรรมรัตน์นะครับเจ้าน็อตนะครับ วัยยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับจากพรหมคีรีครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับบ้านเดียวกับนายหัวโกเดะครับทีมงานของนายกเอท่าสลาครับ หัวหน้าคณะก็คือวันใหม่ครับชอบดวงสมพงษ์กอสะเภาทองครับหกสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้ยี่สิบอ่ะคุณเป๊กกี้สามฟอร์มหลังซะหน่อยครับเชิญ
ติดตามชมครับนักชกฝ่ายแดง ยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีหรือเดชเพชรสีทองเดิมนะครับเพชรอภิรักษ์เดชเพชรสีทอง ฟอร์มของเขานะครับก็มีชนะคะแนนสายฟ้านักสู้ยิมที่จังหวัดนครราชสีมาชนะสินตึงมราชภัฏหมู่บ้านจำบึงนะครับที่โคราช แล้วก็มีชนะเฉลิมพลสอประสบโชคนะครับที่โคราชล่าสุดนะครับชนะคะแนนไก่ทองดาบชิดนครบาล ที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับต่อยน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ขณะที่คู่ชกนะครับคู่ปรับเก่าไก่ทองดาบชิดนครบาลนะครับ ก็หลังจากที่แพ้น็อกสุรินทร์สสปกรณ์นะครับที่สนามมวยรังสิต ก็แพ้คะแนนนำโทน เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับที่รังสิตล่าสุดนะครับมาแพ้คะแนนยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับคู่นี้ต่อยกันน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ ไก่ทองชื่อเดิมก็คือไทยคมนายกเอท่าสาราครับ
ครับ ดูจากฟอร์มหลังแล้วนะครับก็ถือว่าแตกต่างกัน ยอดสนั่นโชว์ฟอร์มชนะมาตลอด ส่วนไกรทอง ดาบชิดนครบาลนะครับ ฟอร์มหลังอาจจะสวนทางครับแพ้มากกว่าชนะ และมวยคู่นี้ ฝ่ายแดงเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เป็นนัดล้างตา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีหรือว่าเดชเพชรสีทองนะครับ อยู่ในทีมเดชเพชรสีทองครับคุณเป๊กกี้
ครับมาวันนั้นนะครับ กรรมการทั้งสามท่านนะครับที่ให้ชนะนี่ก็มีกรรมการกฤษณะบุญญาติกรรมการธงชัยกิจดำรงวิชกุลแล้วก็กรรมการชัยยุทธคำนเรศครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดนะครับ สามเสียงนะครับ แต่วันนี้ครับต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ไก่ทองดาบชิดนครบาลหรือไทยคม กลับมาหายใจไว้แล้วนะครับต้องบอกท่านผู้ชมนะครับประเภทหนักแรงแทงสู้นะครับต้นยกปลายยก อาวุธหนักนะครับอยู่ที่ไก่ทองเหลี่ยมฝีมือจัดจ้านนะครับยอดสนั่นนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมครับ วันนี้ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับตัวแปรเตะขวาครับเตะแล้วคาก่อนไก่ทอง วันนี้พกเทียนมาด้วยครับคาถาดีด้วย ดาบชิดนครบาล
อ่ะ น่าจะมาแล้วครับคุณพิเชษครับ ไทสันฟิวรี่นะครับแชมป์เฮฟวีเวทครับสมาสมาคมมวยโลกครับสภามวยโลกครับ ดับเบิลยูบี
ครับ
ซี นะครับ
อ่าเป็นแชมป์โลก
เดินทางมาแล้วครับ
ตามที่มีการแจ้งไปสัมพันธ์นะครับจากทีมงานเวทีมวยราชดำเนินว่าวันนี้
ครับ
จะมีแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ ดับเบิลยู บี ซี ครับ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ โอ้โห
อ่า
แทบจะทุกสถาบันนะครับ
อ่า
ในวัยสามสิบปีครับสามสิบสี่ปีชาวอังกฤษเขาวันนี้จะมานั่ง
อ่า
เชียร์มวยไทยอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับมาถึงตอนไหนนะครับ
นู่นครับมาแล้วครับคุณพิเชษครับนู่นครับอยู่บน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่บนป้ายราชดำเนินนะครับกำลังเซตที่นั่งอยู่
โอ้ปูนนะอ่าไกลๆนู้นนะครับเดี๋ยวช่างภาพค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับ อ่าแล้วก็วันนี้เราก็เห็นบัวขาวมาด้วยนะครับ
อ่า
บัวขาวบัญชาเมฆแหม่คึกคักทีเดียวครับวันนี้
บัวขาว
น่าจะขึ้นประกบบัวขาวกับบัวขาวหรือเปล่าผมว่าเป็นเรื่องดีมากครับคุณพิเชษครับอ่า
บัวขาวนี่น่าจะมาคุยเรื่องความคืบหน้าในการเจอกับแสนชัยนะหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อ่ะยินดีต้อนรับครับถือว่าเป็น เวทีมาตรฐาน หนึ่งในสองของประเทศไทยนะครับ ราชดำเนินลุมพินีก็สร้างฮีโร่มาเยอะครับ เดี๋ยวมุมกล้องก็คงจะจับให้เห็นนะครับอ่ะไปบนเวทีกันก่อนครับอ่ะหมดยกพอดีครับพักสักครู่ครับ
เจ เค เอ็น สิบแปด ขอเชิญติดตามรับชมการแข่งขันชกมวยไทยทุกวันจันทร์ศึกมวยไทยพันธมิตรถ่ายทอดสดจากสนามมวยทูปะเตมีกองทัพอากาศ ทุกวันพุธศึกมวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน แฟนหมัดมวยห้ามพลาดที่นี่ เจ เค เอ็น สิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับมาวันนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับที่สนามมวยราชดำเนินกับการจัดของคุณสมหมายสุเมตตานะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับขอบคุณนะครับคิดถึงอุปกรณ์มวยต้องทวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการค่ายมวยทั่วประเทศเลือกใช้อุปกรณ์การซ้อมมวยของทวินสเปเชียลนะครับเก๊กคู จี เค ยี่สิบสี่ครับยาบำรุงร่างกายมีจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศบริษัทเซฟฟาร์มจำกัดดาดาวเขียวที่สุดแห่งคุณภาพเฟสเฟ่ผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าสุดใหม่ทั้งเผาไหม้และดูดซึมนะครับโดยบริษัทเฟสฟาร์มจำกัดนะครับตลาดสดสอสมหมายนะครับสำสำรองเช่าพื้นที่ได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง หก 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 สี่ เก้านะครับศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง หก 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 สี่ เก้าตลาดสดสอสมหมายครับ
อ่ะไป
ปากช่องนะครับคุณเป๊กกี้
ปากช่องครับ
ปากช่องนะครับ เดี๋ยวแฟนๆจะเอ๊ะ นึกว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่นะครับเป็นตลาดนะครับ ของโปรโมเตอร์สมหมายที่แถวปากช่องนะครับ แฟนหมัดมวยชาวปากช่องนครราชสีมาครับติดต่อได้นี่ครับโปรโมเตอร์สมหมายกับซ้ายมือแล้วก็ขวามือก็คุณไพรปัญญาลักษณ์ครับ
นี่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 อ่า คุณ
ตอนนี้ข่าวว่าทางไทสันฟิวรี่เดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับเพราะอยู่ไกลมากครับ
อ่า
น่าจะอยู่ป้ายราชดำเนินโน้นนะฮะเดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเจ้ากล้องก็คงจะโชว์ตัวแล้วครับคุณพิเชษครับตามกำหนดการ
อ่า เดี๋ยวครับอ่ะ ต่อยให้สนุกครับบนเวที
อ่า
มีแชมป์โลก รุ่นเฮฟวีเวทครับชาวอังกฤษ มาอยู่ในสนามด้วย